1 EP มี 30 ตอน เอ้ย 1 ตอนมี 30 นาที สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 วันนี้ EP ที่ 66 กระมังนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วถามว่าทำไมเปิดคลิปมาในรูปแบบที่แปลกกว่าทุกทีนะฮะ นั่นก็คือกำลังเดินทางกลับบ้านนะฮะ เนื่องจากว่าด้วยความที่นะ อันนี้ยอมรับตรงๆเลยนะคุณผู้ชมว่าเราไม่ได้เล่น แบบนี้มานานหลายเดือนเหลือเกิน ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็คือตัวเนี่ยนะฮะสตาฟค้างไว้อยู่ที่ไหนนะที่มันเรียกว่าอะไรอะที่เราระเบิดกันเนี่ยนะฮะคือสตาฟทิ้งไว้เลยหลายเดือนก็คือแช่ตรงนั้นนะไม่ได้ไปไหนเลยนะ ดังนั้นเราก็เลยแบบด้วยความที่มันหลายเดือนเนาะเลยลืมไปเรียบร้อยแล้วนะผู้ชมว่าเอ๊ะบ้านเรามันกลับยังไงนะนี่คือเดินวนประมาณรอบ2รอบแล้วนะคือหาทางกลับบ้านไม่เจออะ อันนี้คือเดินวนจริงๆนะผู้ชมไม่ได้พูดเล่น มันลืมแบบลืมจริงๆอะว่าแล้วบ้านฉันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยลืมทางกลับบ้านโอ้โหกว่าจะกลับบ้านได้นะดังนั้นแล้วเนี่ย การจะไประเบิดทีนึงเนี่ยนะแนะนำว่าหมายถึงตัวเราเองอะนะให้เตรียมอุปกรณ์ไปดีๆนะแล้วก็พยายามอย่าขาดเนาะเพราะว่าไม่งั้นกลับบ้านทีนี้เรื่องใหญ่นะฮะแต่ถ้าใครนะฮะที่เจาะใกล้บ้านหน่อยนะฮะก็ นี่จะปักหา ศาลพระภูมิอะไรนะฮะอ่ะใครที่อาจจะขุดใกล้บ้านหน่อยเนาะเพราะว่าเวอร์ชันใหม่นะฮะหลายๆคนก็อาจจะเล่นเวอร์ชันใหม่เนาะก็ จริงๆวันที่อัดคลิปเนี่ยนะเวอร์ชัน 1.1 1.20 ออกเรียบร้อยแล้วนะแต่ตอนนี้ 1.18 อยู่เลยนะเพราะว่าขี้เกียจอัปเดตอะไรอย่างงี้นะคือด้วยความที่งานมันเยอะเนาะหมายถึงงานในชีวิตจริงมันเยอะนะก็เลยทำให้ทิ้งต้องกลับประตูไหนนะอันนี้ประตูอะไรเนี่ยอันนี้ประตูน่าจะเป็นประตูเหมืองอันนี้ประตูฟาร์มเหล็กต้องกลับประตูไหนเนี่ย กลับประตูเหมืองแล้วกันอ่ะ เอ๊ะกลับประตูอันไหนก็ได้แหละ <laughs> นะกลับไปเหอะเนาะ อ้าวไม่ไปด้วยคือเมื่อกี้จะพูดอะไรลืม นะโอ๊ยลืมเนี่ยโอ๊ยค้างอีกโอ๊ย นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตย้อนคลิปแป๊บหนึ่งนะว่าเมื่อกี้พูดอะไรไป คุณผู้ชมนะเราย้อนกลับไปดูคลิปที่ตัวเองอัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ค้นพบคำตอบแล้วนะว่าเราเนี่ยกำลังพูดเรื่องว่าเนี่ยทำไมถึงไม่อัพเป็นเวอร์ชัน 1.20 นะครับปัญหาก็คือเราเนี่ยด้วยงานในชีวิตจริงอะนะคุณผู้ชม งานเยอะนะดังนั้นแล้วเราก็เลยแทบไม่ได้จับเกมเลยเอาจริงๆนะฮะแทบไม่ได้จับเกมเลยแหละนะค้างเลยเนี่ยนะเรียบร้อยค้างอย่าเพิ่งค้าง ตกน้ำปุ๋ม ตกน้ำก็ยังจะค้างคุณผู้ชม อากาศร้อนมันทำให้คอมมันเพลียได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ยอากาศร้อนนี่มันน่ากลัวจริงๆนะผู้ชมนะ global boiling เนาะเฮ้ยตกใจ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่รู้แหละนะฮะ เข้าบ้านก่อนแล้ว <laughs> นะ ไปนอนกันก่อนดีกว่านะฮะ นั่นนาฬิกาค้างไปแล้วเห็นไหมดูดิ เนี่ยค้างกันแล้วเห็นไหมค้างกันแล้วนะ อ๋อ เรียบร้อยนะฮะ วันนี้นี่ถ้าจะไปไหนไม่รอดนะฮะ น่าจะค้างแบบแงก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 เลยนะฮะ ก็ คือ โอ้โห เวลาเดินอย่างรวดเร็วนะ <laughs> นะ ก็ด้วยความที่อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าก็งานมันเยอะนะฮะแล้วการอัปเดต Minecraft อะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ติดตามข่าวสารเลยนะฮะ ก็จะไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะว่าตอนนี้เนี่ยเขาไปถึงไหนอะไรยังไงกันแล้วบ้างนะฮะเวอร์ชัน 1.20 มีสัตว์อะไรใหม่ มีไอเทมอะไรใหม่นี่คือไม่ทราบเลยทีเดียวนะ ก็ให้อภัยกันด้วยนะครับเพราะว่ายังไงเนาะมันก็งานมันต้องมาก่อนใช่ปะ นะ โอเคใครๆก็เข้าใจได้ใช่ปะแบบพนักเรียนอย่างเงี้ยเรื่องเรียนก็ต้องมาก่อนถูกต้องไหมแล้วทำไมฉันว่าฉันก็ไปนรกตั้งนานทำไมหญ้ามัน หายไปมันไม่ขึ้นสักทีเนี่ยฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล baby มาให้ตัดซะดีๆมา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  <laughs> เดี๋ยวในอนาคตนะฮะเราก็ทำฟาร์มแกะนะฮะไออนาคตนี่คือ EP เท่าไหร่ไม่ทราบนะคือ EP นี้ก็ 66 แล้วนะฮะ อายุคนแล้ว <laughs> หรือเปล่า ไม่ใช่นะ 66 นี่คือเกษียณไปนานแล้วนะ EP ก็ 66 แล้วนะ โอ้โห ปีกเปิกอะไรยังไม่มี อะไรนะ ดีองดีเอ็นยังไม่ไป ฟาร์มเฟิร์มอะไรยังไม่มี <laughs> ชุดเกราะเพชร ไม่นับอันนี้ อันนี้มันชุดเกราะเพชรชั่วคราว ชุดเกราะเพชรแบบที่จะใช้ในชีวิตจริง ยังไม่มี โอ้โห ใช้ชุดเกราะเหล็กมาจนถึง EP แบบประมาณ 60 ได้คิดดู <laughs> แล้วเฮียจะแบบ เฮียจะไปทำฟาร์มแกะทำฟาร์มทองทำฟาร์มอะไร <laughs> EP ไหนไม่ทราบนะ คาดว่าเราน่าจะได้ไป The End สัก EP 200 คุณผู้ชม <laughs> นะ ดูจาก speed การเล่นในขณะนี้นะฮะ ไม่แน่นะฮะ เราอาจจะได้ทำ <laughs> ไป The End สักแบบ EP 200 อะไรอย่างงี้ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะฮะ คือเรียกได้ว่าซีซั่น 11 เนี่ยอยู่กันยาวๆแบบยาวจริงๆนะฮะ คือถ้าไปดูเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ ใครติดตามมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นว่าซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4ก็คือ อ้าว แกะค้าง <laughs> นะ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็มาหยุดๆมาหยุดๆนะฮะคือแบบ มันไม่จบซีซั่นอะไม่ง่ายมันไม่จบซีซั่นแล้วมันก็ตัดเลยนะฮะ อย่างซีซั่น1นี่รู้สึกอยู่ไม่ถึง2 EP 3 EP ด้วยซ้ำมันก็ตัดเลยนะฮะ แล้วก็คลิปก็หายไปเลยเรียบร้อยนะฮะ หายไปไหนก็ไม่ทราบเช่นกันนะ ซีซั่น2ก็ไม่มีอะไรเลย รู้สึกซีซั่น2มีแค่คลิปเดียวด้วยซ้ำนะ เป็นคลิปที่ไม่มีอะไรเลยนะ ก็ตั้งเป็นซีซั่น2ขึ้นมาได้นะ ซีซั่น3มีอยู่นิดนึงแต่ว่าก็เคย re-upload ตอนแล้วก็หายไปเหมือนกันนะฮะก็ไม่รู้มันก็หายไปไหนเหมือนกันนะฮะ ซีซั่น4อ่ะมันก็มีอยู่ประมาณ อยู่ดีๆก็คือกระโดดมา EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยนะฮะคือ EP 1หายอะไรอย่างงี้นะ อะไรนะ ซีซั่น5ซีซั่น5เนี่ยนะฮะก็เคยเล่นอยู่นะฮะเป็นจำได้ว่าตอนนั้นก็คือปักท็อตเต็ม world เลย <laughs> นะ ก็มาอยู่ประมาณ 3 4 5 6 EP นะฮะแล้วก็หายไปนะฮะและซีซั่น6นะฮะซีซั่น6ใครทันนะฮะยังพอมีหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้างนะฮะซีซั่น6เนี่ยมีประมาณ20 EP นะฮะแต่อันเนี้ยก็คือ เหมือนจะหายไปเหมือนกันนะฮะ <laughs> นะอันนี้คือยาวสุดเท่าที่เคยเล่นมาตั้งแต่เล่นซีซั่น1มาซีซั่น6นี่คือยาวสุดแล้วอีก20 EP เนี่ยนะแล้วก็ซีซั่น7นะฮะอันนี้ก็คือยาวสุดเท่าที่เคยทำได้นะฮะก็คือ50กว่า EP ซีซั่น8เนี่ยนะฮะก็เอาซีซั่น7นะฮะจบสมบูรณ์บริบูรณ์นะฮะ50กว่า EP เนาะรู้สึกจะ50 EP ใช่ปะอันนั้นคือจบบริบูรณ์นะจบแบบตั้งใจจบนะฮะ map ไม่หายนะเป็นครั้งแรกที่เล่นเอาชีวิตรอดแล้ว map ไม่หาย <laughs> นึกออกไหมอ่ะซีซั่น6ไม่แน่ใจว่า map หายหรือเปล่านะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะฮะรู้แต่ว่าซีซั่น7เนี่ยรู้สึกจะเป็นซีซั่นแรกที่แบบ map ไม่หายนะฮะแล้วก็เจ็บ แล้วก็ซีซั่น8เนี่ยนะฮะซีซั่น8เนี่ยเล่นอยู่ได้12 EP แล้วก็ map หายนะฮะเลิศมากงงกับชีวิตเหลือเกินนะฮะอ่ะซีซั่น9ซีซั่น9นี่ไม่นับนะฮะไม่นับเป็นซีซั่นปกตินะฮะหมายถึงว่าแบบเอาชีวิตรอดมาภาคพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซีซั่น9นี่คือเป็นการเอาชีวิตรอด mod นะฮะเป็นการเอาชีวิตรอดที่แปลกแหวกแนวที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยทีเดียวนะก็เป็นอะไรแบบใหม่ดีนะฮะซีซั่น9นี่รู้สึกว่าจะมีหลาย EP อยู่นะคือ ถ้านับออกมาเป็นคลิปอะมันมีอยู่ประมาณ20 EP แต่ถ้าจริงๆแล้วในช่วงนั้นก็คือไลฟ์สดไปด้วยนะทำไมเหวมันดูน่ากลัวจังเลย ถ้านับพวกแบบไลฟ์สดอะไรด้วยเนี่ยนะฮะทำออกมาทำไปทำมาเนี่ยนะก็ออกมาได้ประมาณ40 EP ก็เยอะอยู่นะ ก็ไปดูกันได้นะฮะไปหาย้อนหลังดูเอานะก็แปะๆไว้อยู่ใน playlist ลองไปดูกันเองนะ <laughs> ว้าย เกือบร่วงแล้วไหมล่ะอ่ะซีซั่น10ซีซั่น10เนี่ยนะฮะก็เป็นซีซั่นก่อนหน้านี้เนี่ยนะก็คือซีซั่นใหม่ๆสดๆก็ไม่สดแล้วก็หลายปีอยู่ <laughs> นะซีซั่น10เนี่ยก็ได้ประมาณ13 EP แล้วก็หายนะฮะแบบหายแล้วก็มาปัจจุบันนั่นเองนะฮะซีซั่น11นะฮะซีซั่นที่กำลังรับชมอยู่นี้นั่นเองนะมาทางนี้มันไปไม่รอดนะฮะซีซั่น11นี่ก็คือเล่นมาหลายปีแล้วนะฮะเอ้ยอุ้ยเสียวจริงๆเลยชีวิตฉันทำไมแขวนอยู่บนเส้นด้ายอะไรขนาดนั้นนะ ซีซั่น11เนี่ยนะฮะก็เป็นซีซั่นที่ปัจจุบันยังเล่นอยู่แล้วก็เป็นซีซั่นที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยทีเดียวนะฮะ จากที่ฟังประวัติไปคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะก็จะฟังได้ว่า ถ้าเล่นจบ map เลยนะมากสุดก็คือ50 EP ส่วนที่ไม่นับซีซั่น7กับซีซั่น9เนี่ยนะฮะก็คือที่เหลือเนาะซีซั่น1 2 3 4 5 6 8เนี่ยนะ10เนี่ยนะก็คือ เล่นยังไม่ทันจบนะฮะ map หายเพราะอะไรอะไรคนอาจจะสงสัยว่ามันหายได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยนะมันมาทางนี้ถูกปะเนี่ยถูกแหละถูก แล้วมันหายได้ด้วยเหรอเอ้ยมันหายได้ยังไงงง ก็คำตอบง่ายๆก็คือเล่นๆอยู่ไฟดับนะฮะไฟดับแล้วเป็นยังไงนะฮะไฟดับก็คือ map เจ๊งเลยนะฮะ พูดแล้วเดี๋ยวขออนุญาต save map แป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> เริ่มเสียวๆเหมือนกัน backup world เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่ารู้สึกชีวิตไม่ปลอดภัยมากนะฮะก็เจอกับอีตัวสีขาวๆเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ที่มันบินได้นะฮะก็แอบเสียวๆอยู่นิดนึงอ่ะก็คือพอเรากำลังเล่นๆอยู่เล่นแบบนี้แหละนะอยู่ดีไฟดับแฉวบ ไฟดับปุ๊บอ้าวหายสิฮะ map หายเลยนะฮะคือเข้ามาอีกทีอ่ะคือถามว่า map มันยังอยู่ไหมว้าย ไม่เอาสิไม่เอามาเอามาเอา มาเอามาเอาแล้วฉันจะผ่านไปไงเนี่ย ฮัลโหล อ่ะอ้อมๆนิดนึงนะอ้อมๆก็คือแบบเล่นๆอยู่นะฮะอยู่ดีก็คือแบบตัดไปต่อหน้าเลยนะฮะไฟดับนะฮะแฟบนะฮะจอก็ดำไปเลยนะฮะ ไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดน ไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดน <laughs> โอเคหนีรอดแล้วนะ ก็ดันมาเจอไอหมูตัวนั้นอีกชีวิตฉันทำไมมันดูเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายของแท้เลยเนี่ย เอาไปไหนแล้วไอหมูตัวนั้นนี่ ปิ้ว ปิ้ว ไม่โดนด้วยอ่ะปิ้วเอาตัวเองก็มีธนูทำไมไม่ยิงกับไอ้แก๊สเมื่อกี้ก็ไม่เข้าใจนะฮะงงกับชีวิตอีกแล้วทำไมตัวเองทำตัวงงๆนะฮะอ่ะงงๆอ่ะงงไปงงเข้าไปอ่ะโอเคนะฮะก็พอไฟดับปุ๊บนะฮะพูดไฟดับนี่ประมาณรอบที่ล้านรอบแล้วนะเนี่ยคือไฟดับเสร็จปุ๊บมันก็แบบมันก็พังอะนะฮะแมปก็ใช้ไม่ได้คือเข้ามาปุ๊บมันก็ พังอะไม่รู้จะพูดยังไงก็คือมันก็พังอะมันเข้าไม่ได้อะคือถ้าเข้าได้ข้อมูลก็หายแมปก็เพี้ยนอะแต่ถ้าก็คือถ้าเข้าไม่ได้ก็คือมันไม่ขึ้นรายชื่อเลยว่ามันมีแมปนี้อยู่อะไรเงี้ยก็คือหายแบบหายไปจากสารระบบคอมพิวเตอร์เลยอะ งง คือหลายรอบมากนะกับอีแมปพังเพราะไฟดับเนี่ยนะผู้ชมนะการไฟฟ้าประเทศไทยนะฮะก็ คุณภาพนะฮะ ก็ทำให้เราต้องเริ่มซีซั่นใหม่หลายรอบมากนะฮะซึ่งการเริ่มซีซั่น11เนี่ยก็หนึ่งสาเหตุก็มาจากการที่นั่นแหละนะฮะไฟดับในซีซั่น10นะฮะก็เลยทำให้เราต้องมาเล่นกันใหม่นี่แหละนะ นะใส่อารมณ์นิดนึงนะใส่อารมณ์นิดนึง อ่ะโอเคมาระเบิดกันต่อเลยนะหลังจากที่เราเมาส์กันยาวนะฮะกลับบ้านกันนานเหลือเกินนะอ่ะ โอเคเรามาเมาส์กันต่อนะคุณผู้ชมเมาเรื่องอะไรนะฮะคือเรียกได้ว่าเรา <laughs> เล่าไปเกือบหมดทุกเรื่องที่เรารู้ในชีวิตแล้วนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว EP ที่แล้วนะฮะรู้สึกว่าเราจะเล่าไปหมดแล้วเราแทบไม่เหลือเรื่องอะไรให้เล่าแล้วนะเนี่ยแต่ปัญหาก็คือว่าเราเนี่ยจะได้ Nether Brick เท่าไหร่นะฮะคือเราต้องการ Nether Brick มากๆเลยนะฮะแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วมันก็เหมือนจะไม่ใจดีกับเราสักเท่าไหร่อันนั้นโซแซนชิมินะอย่ามาหลอกกันซะให้ยาก หลอกกันให้ยากทำไมนะฮะเหนื่อยเนาะ พูดอะไรอ่ะ รู้สึกคุณผู้ชมเหนื่อยไหม ฟังแล้วเหนื่อยเนาะ คนพูดก็เหนื่อยไม่ใช่ไม่เหนื่อย คนพูดก็เหนื่อยนะเราอยากได้แบบการระเบิดที่เราไม่ต้องเอาตัวไปใกล้มากเลยเราจะได้แบบไม่โดน damage นะฮะทำให้เราจะได้ไม่ต้องใช้ชุดเกราะ blast protection อะไรอย่างงี้นะฮะ จะว่าไปนะเราจะได้ไป The End เมื่อไหร่กันเนี่ย คือ เราก็มีเล่น Assural Hardcore ไปก็คือจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับไป The Only End อะไรเรียบร้อยแล้วนะคือมันเล่นทีหลังซีซั่น11 แล้วก็คือไปจบก่อนซีซั่น11 นะฮะ Skyblock นี่คือเริ่มมาพร้อมๆกับซีซั่น11 นะแล้วก็จบไปก่อนซีซั่น11 แล้วด้วยนะฮะ เสียงอะไรเมื่อกี้ ไม่ได้ยินเสียงหมูหรือเสียงอะไรสักอย่าง หมูหมากาไก่ อะไร something นะฮะคือเรียกได้ว่าซีซั่นข้างๆเคียงอะนะฮะเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะก็คือเล่นไปก่อนแล้วแล้วก็จบไปก่อนแล้วนะฮะในขณะที่ซีซั่น11ก็คือยังไม่ไปนรก ยังเพิ่งมานรกอยู่เลยนะเป็น step ที่แบบมันควรจะไปได้แล้วตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งมาถึงนะ <laughs> แล้วก็นรกนี่ก็คือThe End นี่ก็คือน่าจะอีกนานเลยทีเดียวนะ ฮะ ทำไมมันไม่ลด ลดแล้วลดแล้วเอามันลดช้านะฮะลงเร็วลดช้านะเลิศ อยากจะต่อยกับมันจริงๆไปเร็วๆไปไปไปอย่าให้ฉันติดไฟเข้าใจไหมฉันไม่อยากเป็นคนร้อนแรง อุดทับซะเลยนี่นะ <laughs> โอแค้นอะไรกันนี่ โอเคนะฮะก็ สำหรับอุโมงค์นี้ ดูเหมือนจะ คว้าน้ำเหลว <laughs> ไม่มีนะฮะโอเคอ่ะไหนมาดูชุดเกราะกันซิว่าเราจะทำได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะฮะ ฮะ โอเค ตรึมตรึมตรึมตอนนี้นะฮะเราก็จะสามารถทำชุดเกราะ4ชุดแป๊บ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 เรียบร้อยนะได้ชุดเกราะ4ชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็อาจจะเอาไปทำ shovel อันนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปตีขวานว่าแต่เรามีขวานหรือเปล่าประเด็น <laughs> มี ไม่ใช่ไม่มีมี จะไปตีขวานอะไรอย่างงี้นะแล้วก็นี่ตีไอ้นี่อีกอันนึงนะฮะที่มันเป็น fortune เอ้ยจริงๆเราก็ครบแล้วนี่นาจริงๆ Ancient Nether Brick เราก็ครบแล้วนะดังนั้นเราก็จริงๆก็ไม่มีความจำเป็นแล้วจะทำเตียงมาเพื่ออะไรเนี่ย เรา <laughs> ทำเตียงมาเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวมันก็ไม่มีความจำเป็นแล้วนะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรากลับไปทำอุปกรณ์ ดีๆกันเลยดีกว่านะฮะ เราจะได้แบบมีชุดเกราะดีๆให้ใช้กันสักทีนะฮะที่เราใช้ชุดกะโหลกกะลานี้มานานเหลือเกินนะแต่เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะขออนุญาตฝากของแพงไว้ในนี้นะฮะแล้วก็ใส่ของถูกกลับบ้านนะ คือเดี๋ยวไอ้ชุดเกราะเพชรตัวเนี้ยมันจะเป็นชุดเกราะที่เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นนะฮะฉุกกระฉักฉุกกระฉักเท่านั้นเนาะเดี๋ยวนะ ชุดเกราะเราจริงๆเราหายไปไหนอะ แล้วชุดเกราะเรามันคือตัวไหนแล้วเนี่ยแล้วกางเกงเราไม่มีเหรออ้าวเราไม่มีกางเกงเหรอเนี่ยว้ายตายแล้วไม่ใส่กางเกงเดี๋ยวชุดเกราะตัวนี้นะฮะเราจะขออนุญาตทิ้งไว้ที่นี่เลยนะฮะแล้วไหนของเราเนี่ย เดี๋ยวชุดเกราะนะฮะขออนุญาตทิ้งไว้ที่นี่เนาะเพราะว่า มันจะเป็นชุดเกราะสำหรับการผจญเพลิงนะฮะไม่ใช่ผจญเพลิงชุดเกราะสำหรับการผจญภัยก็ไม่ใช่ชุดเกราะสำหรับ การ เจาะเหมืองแร่ Ancient Nether Bridge เนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นชุดเกราะสำหรับที่โดยเฉพาะเลยนะฮะอนาคตเราต้องการเราจะทำอุปกรณ์อะไรเพิ่มเราต้องการทำให้มันเป็น Netherite เนี่ยนะฮะเราก็ต้องมาที่เหมืองนี้เพิ่มนะฮะแล้วก็ มาหยิบชุดเกราะตรงนี้แล้วก็ใส่แล้วก็ทำงานได้เลยอะไรอย่างงี้นะก็จะทิ้งชุดเกราะไว้ที่นั่นเลยนะฮะ แต่ปัญหาก็คือว่าครั้งหน้าถ้ากลับมาเนี่ยคุณผู้ชมจะจำได้หรือไม่นะฮะว่ามันอยู่ที่ไหน เพราะว่า <laughs> จำไม่ได้หรอกนะ <laughs> ไม่น่ารอดนะ <laughs> ไม่น่ารอดจริงๆ แล้วประเด็นคือมันไกลบ้านทำไมถึงไกลบ้านท่านผู้ชมติดตามมาตั้งแต่ตอนแรกๆจากพอเข้าใจนะเพราะว่าแบบนี้มาตั้งแต่เวอร์ชัน 1.15.2 นะซึ่งมันเป็นเวอร์ชันที่ Nether ยังไม่อัปเดตยังไม่มี Ancient Nether Breeze นะฮะแล้วประเด็นก็คือว่าพอเราอัปเดตมาเป็นเวอร์ชันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดินแดนเก่ามันไม่ได้อัปเดตตามนึกออกไหมใต้ดินมันก็ยังคงไส้เดิมนะก็มีแต่ Netherrack ธรรมดาธรรมดาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยไม่มี Ancient Nether Breeze ซ่อนอยู่ดังนั้นแล้วก็จำเป็นที่เราก็เลยต้องขยับมาไกลนิดนึงนะเพื่อที่จะมาสู่ดินแดนใหม่มีการ generate ใหม่นะฮะแบบ Nether ใหม่ๆเพื่อให้ด้านล่างเนี่ยนะมันมีAncient Nether Bridge ด้วยนะฮะแล้วก็ทางเนี้ยโดนตัวเองหลอกมาหลายรอบมากคือ มันเป็นทางที่เราขึ้นมาสำรวจเฉยๆว่ามันมีอะไรแต่มันไม่มีอะไรไงแล้วเราก็โดนตัวเองหลอกบ่อยมากว่าต้องขึ้นมาทางนี้แล้วเสร็จแล้วก็ต้องย้อนกลับมาทางนี้ทุกครั้งเลยเป็นคนทำเองแล้วก็พลาดเองทุกครั้งจริงๆ สภาพนะแล้วบ้านก็อยู่ไกลๆนะคุณผู้ชม ก็คาดว่านะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็น EP สุดท้ายสักทีนะฮะไม่ใช่ยังเรายังเหลือ สำหรับ EP 11เรายังเหลืออีกหลายภารกิจที่ต้องทำนะฮะหมายถึงว่าน่าจะเป็น EP สุดท้ายนะฮะสำหรับการหา Ancient Nether Bridge นั่นเองนะฮะเพราะว่าเราก็ได้มาจำนวนที่พึงพอใจแล้วนะฮะดังนั้นเราก็ไม่น่าจะหาเพิ่มนะฮะดังนั้นแล้วภารกิจการระเบิดเตียงระเบิดเหมืองระเบิดบ้าบอเมาเหมียวอะไรเนี่ยนะฮะก็น่าจะพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วเดี๋ยว EP หน้า EP ที่67เนี่ยนะฮะอายุเนาะ อันนี้ก็ไม่เลิกเล่นเรื่องอายุสักทีเนี่ยฮะ นะ EP ที่ 67 เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาทำสิ่งใหม่ๆกันแล้วกันนะฮะ ไปทำอะไรก็ไม่ทราบเช่นกันนะฮะก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันได้นะถามว่าตอนนี้มีไอเดียหรือยังยังเลยนะฮะคิดสด EP หน้า <laughs> นะพออัดคลิปปุ๊บคิดสดทันทีว่าจะทำอะไรอะไรอย่างงี้นะฮะเลิศมากนะงานถึงไม่คืบหน้าสักทีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะทำไมเราถึงยืดเยื้อซีซั่น11มาได้ถึง 67 EP โดยที่ยังไม่ทำอะไรเยอะแยะเลยนะก็เพราะแบบนี้นั่นแหละนะเพราะว่าคิดสดๆหน้างานนะฮะเพราะคิดสดๆหน้างานยังไม่ทำเบื้องหลังเลยนะก็เลยกลายเป็นว่าเวลาเราเหลือเฟือมากนะในการทำแต่ละอย่าง <laughs> คือถ้าคุณผู้ชมติดตามซีซั่น11เนี่ยก็คือคุณผู้ชมจะได้แบบติดตามชีวิตสดๆเลยนะฮะว่าเราทำอะไรกับ world นี้บ้างนะคือคุณผู้ชมจะได้แบบอัปเดตแบบ ใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณผู้ชมเลยนะฮะเราจะแบบเราสร้างอะไรปุ๊บคุณผู้ชมจะทราบทันทีนะฮะว่าเราทำอะไรบ้างนะฮะเราออกไปสำรวจที่ไหนคุณผู้ชมจะทราบทันทีเลยนะ เพราะอะไรเพราะเราไม่ทำเบื้องหลังไงล่ะ <laughs> เราทำเบื้องหน้าล้วนๆ <laughs> นะก่อสร้างก่อเสริงอะไรนะฮะถ้าไม่ได้ดราม่ารำคาญเกินไปก็คือสร้างสดๆหน้างานนี่แหละนะคุณผู้ชมก็รับชมกันไปใน1 EP นะ1 EP มี30 ตอนเอ้ย1ตอนมี30นาทีก็รับชมกันไปเลยนะฮะสร้าง30นาทีก็คือ1ตอนไปเลยนะฮะสมมุติสิ่งก่อสร้าง1ช่าง2ชั่วโมงก็คือชมไปแล้วนะฮะ4 EP นะชมไปแล้ว1เดือน <laughs> เรียบร้อยนะฮะสวยงามนะก็ชมกันไปยาวๆนะฮะที่ถามว่าทันโลก Minecraft เนี่ยนะฮะยังอยู่ไหมรายการนี้ยังอยู่นะผู้ชมแต่แค่ไม่ทำนะ <laughs> ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเพราะว่าเราทำหน้างานเยอะเกินไปพอทำหน้างานเยอะเกินไปมันก็มีเรื่องไม่มีเรื่องเบื้องหลังให้อัปเดตนึกออกไหมคือเมื่อก่อนเราจะต้องแบบทำงานเบื้องหลังไงเพื่อที่ว่าเบื้องหน้าเนี่ยเขาก็จะแบบอัดคลิปแบบใหม่ๆสดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ พวกงานเบื้องหลังนะฮะอัปเดตคุณผู้ชมผ่านทันโลก Minecraft แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็คือเราไม่ทำงานเบื้องหลังนะฮะพอไม่ทำงานเบื้องหลังก็เลยไม่มีเรื่องอัปเดตเบื้องหลังให้ฟังนะฮะเพราะว่าเราทำงานเบื้องหน้าหมดเลยดังนั้นแล้วทันโลก Minecraft ก็เลยไม่ได้ออกโรงสักทีนะฮะปัญหามันก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากเลยนะจบไหมจบ โอเคชัดเจนนะฮะตีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย นี่ฉันไม่ได้นอนมากี่คืนเนี่ย ปัญหาคือกางเกงฉันหายไปไหน เอากางเกงไปทิ้งไว้ไหนไม่ทราบเลยเนี่ย โอ้กางเกงไม่มี อนาถจิตอนาถใจเหลือเกิน หรือว่าฝากไว้ในนี้ก็ไม่ได้ฝาก หรือว่าเราไม่มีกางเกงแต่แรก ชีวิตฉัน มันน่าเศร้าไปไหมเนี่ย8 1 8 3 4 8 4 3 2โอเคพออ่ะทำไปเลยนะฮะมาเผากันเนาะ โอเคอันนี้คือแร่ตั้งแต่อดีตชาติเหรอเนี่ยฉันเผาทิ้งอะไรไว้นานขนาดนั้นนะ คือจะว่าไปไอ้เตาเนี่ยนะฮะก็คือไม่ได้ใช้มาตั้งแต่แบบ <laughs> ตั้งแต่ขุดเหมืองเสร็จก็คือแทบไม่ได้ใช้เลยนะไอ้เตาเนี้ย <laughs> ทิ้งเตานี่เป็นเตาร้างไปเป็นเตาหนึ่งเลยนะ ชีวิตสภาพเนาะทำไมเราถึงได้แบบเป็นคนอะไรแบบนี้เนี่ยโอ้ย รู้สึกดูไม่ดีเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเผา Ancient Nether Brick เสร็จเนี่ยนะฮะNether Scrap เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปที่ ร้านค้า Villager ของเรานะฮะ ให้ยังจำกันได้เนาะร้านค้า Villager ซึ่งเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่เอาไว้ตีเปลี่ยนจาก Nether Scrap เนี่ยนะฮะให้กลายไปเป็นAncient Nether Brick นั่นเองนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องเอาทองไปด้วยนะ ทองเมื่อกี้ไปไหนแล้วนะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปตีด้วย เพราะว่ามันต้องใช้ทองผสมด้วยนะครับเพื่อจะเปลี่ยนจาก Netherite Scrap ไม่ใช่ดิ เราต้องใช้ทองค้าไม่ใช่ทองผสมอะไร พูดอะไรเนี่ยงง โอ้ย นะ อันนี้ก็คือเผาหินทิ้งไว้ ตั้งแต่สมัยไหน <laughs> สมัยพระเจ้าเหา <laughs> เผาทิ้งไว้นานมาก แล้วที่ขุดก็คือจะพังแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรมันๆแลกซะละล่ะนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวอุปกรณ์เราพังแน่เลยนะฮะ โอ้โห แล้วดูชุดเกราะก็คือแบบสีสันเต็มตัวนะเนี่ย <laughs> มีหลายสีอยู่ในตัวมากนะฮะ สภาพนะ เดี๋ยวเรารอมันเผาสักนิดนี่ยังดีนะที่เราใช้ blast furnace นะ มันเป็นเตาเผาสำหรับแร่โดยเฉพาะ มันถึงได้เร็วขนาดนี้นะ ถ้าเราใช้เตาเผาธรรมดา มันช้ากว่านี้เยอะเลยนะ นะ ต้องขอบคุณเตาเผา blast furnace จริงๆท่านผู้ชม ทำเสียงทำไม มันเหมือนจะน่ากลัวไหมก็ไม่ ถามว่าน่ากลัวไหมก็ไม่เนาะ เล่นอะไรไม่รู้นะ เล่นอะไรติงตองนะ <laughs> ไม่เราแบบอยากไม่ชมนะฮะ คลายเครียดกันเช้านี้อะไรอย่างเงี้ย ก่อนแบบไปทำงาน จริงๆช่วงที่อัดคลิปเนี่ยก็ไม่ใช่ ช่วงที่ลงคลิปเนี่ยนะ น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมดังนั้นแล้วก็น่าจะสบายๆนะฮะ ตื่นเช้ามาดูคลิปสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ โอเค พูดอะไรไม่เป็นเรื่องนะฮะ ปึ๊บปึ๊บอ๋อ ได้ Netherite Scrap มาเรียบร้อย <laughs> โอ้ Netherite Ingot ว้าว ใช้เยอะเหลือเกินทองเนี่ยฮะ ใช้เยอะเหลือเกินนะ เรา ว้าว นี่ก็คือ น่าจะทำเสียงให้มันตกใจตะลึงอะไรขนาดนั้นนะ นี่ก็คือ Netherite Scrap นะฮะ เพื่อความสวยงามนะ ขออนุญาตวางนิดนึงนะฮะ ไม่ ชุบ Netherite Scrap ไม่เอานะฮะ ไม่สวย ไม่สวย เดี๋ยวเราเปลี่ยนสถานที่นิดหนึ่งนะฮะ อ่ะ ป่ะ เราไปที่ร้านค้า Villager กันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราไปชงเช้งชงเช้งชงเช้งกันนะฮะ ชงเช้งคืออะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ก็คือดีๆผิดปกตินะครับ ด้วยความที่นอนน้อยนะฮะ ก็เลยอาจจะไม่ดีผิดปกติ มันเกี่ยวไหมเนี่ย โอ๊ย แต่เรื่องที่พูดมานี่ไม่เคยมีเรื่องไหนที่มันดูเกี่ยวข้องกันเลยเนาะ โอเคนะฮะ นี่แหละนะฮะ เราวางตรงนี้เลยนะครับ กลางร้านกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม ตาดา สวยงามนะฮะ สวยงาม สวยงาม มา โอเค ว่าแต่ เราต้องใช้อันไหนเนี่ย อัปเกรดเกียร์ นี่ไง เราจะอัปเกรดอันนี้ก่อนเลยนะฮะ ว้าววีว้าววีว้าววี โอ้ my goodness นะฮะ ว้าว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  เรื่องไหลไม่เข้าเรื่องนะ มาเดี๋ยวเราอัปเกรดชุดเกราะของเราด้วยนะฮะกางเกงยังไม่มีเดี๋ยวอนาคตคงมีนะฮะก็คาดว่าน่าจะเป็นอนาคตจริงๆนั่นแหละนะฮะน่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ก็น่าจะเป็นอนาคตอยู่ เยี่ยมไปเลยนะฮะตอนนี้เราก็กลายเป็นตัวสีดำเรียบร้อยนะฮะอ่ะขวานน้องออกมาเดี๋ยวนี้น้อง pickaxe ด้วยอ่ะมา ขวาน โอ้ ว้าว ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะ pickaxe อันนี้ต้องทำไหม ทำไปเถอะเนาะไม่เป็นไรเรารวย <laughs> เรารวยโอเคเก็บ netherite ingot ไว้ดีๆเพราะมันเป็นของสำคัญนะฮะตอนนี้นะเราก็เรียกได้ว่าเป็นเกือบทั้งตัวแล้วนะฮะที่เป็น netherite อะไรอย่างงี้นะฮะก็ขาดแต่กางเกง <laughs> ทำไมมันยังดู น่าเกลียดน่าชังอยู่เลยนะฮะ แล้วมันก็คือเอาชีวิตรอดกันในเช้านี่นั่นเองนะฮะแล้วเดี๋ยว EP หน้า ยังไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ยังไม่ได้คิดหน้างานนะเขาเรียกว่าอะไรทำงานเบื้องหน้านะฮะแบบสดๆเลยนะผู้ชมก็จะได้แบบติดตามชีวิตกันแบบ real time real life กันอะไรอย่างนี้นะทุก EP กันเลยนะแล้วรู้ไหมครับก็เลยหายไปเลยนะหลายปีแล้ว นะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ